ขาย เอ็ม สามห้า เอ สอง นะครับ คันนี้ สีเดิมๆแห้งๆ รถสวยไม่มีผุเลยครับ ช่วงล่างครบนะครับ เพลากลางเพลากำลังอะไรนี่ครบหมดครับ ให้ดูห้องโดยสารครบครับ นะครับ ภายในสวย สภาพดี อุปกรณ์อยู่ครบ ยางก็ยังดีนะครับ นี่เพลาอยู่ครบครับ เอ สอง นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ สนใจทักมาได้นะครับ สองแสนห้า ติดเครื่องให้ครับ ไม่มีผุเลยนะครับ คัสซีสวยปิ้ง ยางดีครับ เดี๋ยวดูในห้องเครื่องนะครับ เครื่องสวยมากครับ เป็น เอ สอง จะเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับ เทอร์โบลูกใหญ่ ไดชาร์จ ไดสตาร์ทอยู่ครบครับ คันนี้สมบูรณ์มากครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไม่ของไม่หายครับ